โอ้ยเสียดุกพี่น้องเสียดุก เสียดุกครับ โอ้ยอย่าหลุดเด้อลูกเอ้ย อย่าหลุดอย่าหลุดเด้อลูกเอ้ย ดูครับดูดูหมาแน่อยู่ครับ นี่ มีแต่ใส่นี่ครับผมใส่หน่อยก็มีอยู่พี่น้องนี่ ใส่งามๆครับเศร้านี่ กำลังได้ครับนี่ โอ้ไทยขอนแก่นโอ้หนาว ไทยขอนแก่น บ่อยู่ละ สวัสดีครับผมพบพ่อกับอีสานออดหลอดอีกคือเก่าครับผม ลุงแบงรายงานตัวครับมื้อนี้เฮามาใส่เบ็ด แถวทางทุ่งสว่างพี่ละครับทางโซนตะวันออกบ้านครับผมมื้อนี้ บ่าวอีสานบ่ได้มาครับมื้ออื่นเพิ่นต้องไปเฮ็ดงานส่วนดอกแกยังติดภารกิจ ซ่อมแซมร่างกายอยู่ เดี๋ยวมื้อนี้ลุยผู้เดียวครับนี่บ่าวกุ้งก็มาครับมื้อนี้มากับบ่าวกุ้งนี่ ครับอันนั้นเคยได้ขอนแก่นด้วยครับนั่นกำลังมาอยู่บ้าน เพิ่นกำลังหัดใส่เบ็ด <laughs> พี่น้องเด้อทางขอนแก่นเบิ่งเด้อนี่แม่นทางบ้านเดียวกันบ่แนมเบิ่งเด้อ FC เอ้ย
สู้ๆครับ มันหมานครับวันนี้มันหมาน
นี่
ครับผม
ครับผม โอเคใส่เบ็ดครับผม ติดตามครับ
เอาไปเรื่องยังไง
เดี๋ยวดูกันยาวๆครับผมลุยเดียวมื้อนี้ครับเจอกับ ทีมงานบ่ได้มากับนี่ละ3คนนี่แหละครับ ใส่น้ำขังกันแท้คือเก่าครับผม ใส่เดือนใหญ่คือเก่าครับ วางลงเหมือนเดิมครับผม แต่ป้าช่วงนี้มันสิบ่ใหญ่ดอกครับป้าใหญ่ แจ็คสิพ่อแจ็คพอตบ่แจ็คพ่อนะครับ เบิ่งกันยาวๆครับผม เอาที่ยิงตรงลงพุ่นเหรอครับผม ไปจอดกันอยู่ป้ายหน้าครับ เอา ขอใส่เบ็ดก่อนครับผมเดี๋ยวเขาย่ามกลับมานำกันครับรุ่นมานำกันตอนกลับนะครับ เอาแล้วครับผม ใส่เรียบร้อยแล้วบ้านเขาก็สิย่ามเติมเหยื่อกลับครับว่าจะสิหมันบ่หมันมีด บ่มันใจเลยโซนนี่ มีดป้านบักหอยไข่ เงียบกิ๊บบ่มีปุปุปะปะเลยครับผม เอา ลองเบิ้งมันได้ใส่ล่ะเดี๋ยวจังได มาหามันฟุก บิ๊กไบครับโดนรถถังแม่ บิ๊กไบเนี่ยมันบ่อยากปานใดหรอกอยากได้รถถังครับผมเรือดำน้ำมูนี่ แต่สอยินเกียงบ่เอาเด้อสอยินเกียงนี่ บักหอย ติดตามครับผม เอาหลุด โอ้ยกำลังกินครับผมปลากำลังแหกเนี่ย งานแล้วครับผม หลังเลขแหกมันพี่น้องเอ้ยย่ำกลับครับ ไปยังเนาะ ไปยังเนาะคือส่งตัวใหญ่ๆอู้ปลาดุกครับนั่น อู้ปลาดุกปลาดุกพี่น้องเอ้ยปลาดุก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 ใส่แรกครับ ปลาดุกงามตัวนี้ อู้กินเลิกเลยเนาะ กินเลิกหลายมันสิตาย ดุกหน่อยกินเลิกครับผม ดูครับผม แต้มแรกมาแล้วทำงานมาแล้ว โอเค เบิ่งกันยาวๆครับบ่าวอีสานบ่ได้มาครับเพิ่นต้องไปทำงานครับส่วนดอกแก่ก็ยัง ทดเวลาบาดเจ็บอยู่ครับผม หลังใดเนาะคือมิดๆเอ้า ดิ้นตามตอมอยู่ไปใส่ หลังใด นี่ มันเป็นหลังนี่บ่เอ้าบ่แม่นนี่ หลังใดเนาะ ติดตามครับไปเรื่อยๆได้ยินเสียงอยู่ครับ ตุ้มๆอยู่ หลังใดเนาะบาด หลังนี้บ่อู้หลังนี้อีหลีหลังนี้ครับพี่น้องหลังนี้หลังนี้ ไปยังเนาะ ไปยังเนาะ โอ้ โหมีแต่ใส่งามครับ เห็นเพิ่นมิดๆบ่แม่นตัว ใส่งามครับใส่งาม ใส่งามเลยพี่น้องดู เอ้าอย่าหลุดเด้ อย่าหลุดเด้ โอ้โห ใส่งามครับ โอ้ยมันจะตัวใหญ่ตัวนี้ แต่ บ่มีตัวใหญ่ครับผมโอ้ตัวงามตัวงาม สุดยอดเลยครับ ขอปลดก่อนครับผมมันสิหลุด ตัวงามแห้ง อันนี้เลยครับ แต้มที่3ครับไปยังโอ้ ยปลาดุกปลาดุกปลาดุกดุกดุกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ดุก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 ครับเสือดุกครับ เสือดุกตัวงามเลยครับ โอ้โหปลาไม้ครับผมกินเลิกอีกแล้วเอาปลดกันครับโอ้ยปลายังปลาดุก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 ครับ เสือดุกบ่ เสือยังเสือดุกตัวนี้ เสือดุกครับโอ้โห เสือดุกเสือดุกครับ โอ้ตัวงามๆเลยครับปลาดุกครับ นี่อีกหลังนึงครับติดเป็นคู่ครับ ติดเป็นคู่ นี่ปลาช่อนครับโอ้โห ทั้งปลาดุกปลาช่อนนะครับ สุดยอด เอาละ โอ้โห เห็นเงียบเงียบแต่กระฟาดเรียบครับผมปลาดุกใสสวยๆเลยครับพี่น้องครับ มิดบ่มีปลาดินเลยเลยครับผม บ่คิดว่าสิมีปลาดุกครับ โอ้โห สุดยอดครับผม สองหลังซ้อนเลยครับเป็นมาเป็นคู่ครับ ทั้งดุกทั้งช่อนนะครับ ครับ มาทั้งดุกทั้งช่อนครับวันนี้ เหมือนกันยาวๆครับผม มาเป็นคู่มาเป็นคู่ นี่แหละครับเขาว่ามาเป็นคู่เราไม่ทิ้งกันครับผม เขาต้องมาเป็นคู่ สุดยอดครับ เสือดุครับเสือดุโอ้โหเสือดุพี่น้องเสือดุ เสือดุครับ โอ้ยอย่าหลุดนะลูกเอ้ย อย่าหลุดอย่าหลุดนะลูกเอ้ย ดุครับดุดุโอ้ย ดุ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 โอ้ยดุไง ตัวงามๆเลยครับผม ขอปลดก่อนครับ แต้มที่4แล้วครับ ปลาดุกครับ โอ้ที่5แล้วแม่แต้มที่5แล้วครับ นี่แล้วเห็นงานดีแล้วครับทำงานอีกแล้วโอ้ยมีแต่ใส่สวยๆเลยครับผมมึงใส่งามๆเลยบ่มีบิ๊กไบเลยมีแต่รุ่นไอ้บิ๊กไบครับผมโอ้ยรุ่นนี้ครับ สุดยอดเลยเอาปลดก่อนครับ ทำงานอีกแล้วครับผมหลังนี้ปลาคอบอล ปลาช่อนครับนี่โอ้ยใส่สวยๆครับถือมาเรื่อยๆอยู่ได้พี่น้องผมบ่ใครได้ไทย บางลงเทือกับบ่ได้ไทยครับตัวหน่อยแน่ใหญ่แน่ ก็ได้อยู่ครับได้อยู่ ถือว่าหมานอยู่ครับผมแต่ว่ามันห่างๆครับ เอาปลดก่อนครับผมเสดุกทำงานแล้วครับผมนี่เสดุกเสดุก ดุกน้อย ดุกน้อยดุกน้อย นี่กำลังงามครับผมซ้ำนี่ กินเลิกอีกแล้วตายอีกแล้ว เอาละครับผม เริ่มย่ามเบ็ดกันครับกินข้าวกินน้ำเรียบร้อย โอ้เบากุ้งเจิมเลยเด้อครับหลังแหลกกัน โอ้ใส่งามๆครับผม เอา รุ่นไปน้ำกันครับ ย่ามเบ็ดไปน้ำกันครับผมว่าสิมานบ่มานรอบนี่ ไป ไปซ่อนครับ <coughs> ทำงานแล้วครับผม ซ่อนสวยๆครับผม โอ้ย รุ่นนี้รุ่นงามครับ เอารุ่นไปน้ำกันครับผมรุ่นน้ำกันไปเรื่อยๆครับขอปลดป้าก่อนครับผม เอาอีกแล้วทำงานอีกแล้วครับผมโอ้โห ใส่สวยๆครับผม ทำงานอีกแล้ว3 แต้มแล้วครับ เอาละรุ่นไปเรื่อยๆครับผม ขอปลดก่อนครับมันจะหลุดครับผมครับปลาช่อนครับปลาช่อนอุ้ย โอ้ ใส่สวยๆเลยครับ โอ้โห ปลางามครับผมมือนี่มีแต่ปลาตัวงามๆครับ เอา รุ่นไปน้ำกันครับผม รุ่นไปเรื่อยๆว่าเฮาสิมานบ่มานครับรอบนี้ สุดยอดครับ ทำงานแล้วครับผม ใส่สวยๆเลยปลาช่อนครับ นี่ แต่ใส่งามๆครับผม เดี๋ยวไล่เติมแล้ว เอาละ บางโต้กับไทยบางโต้กับบ่ไทยด้วยครับผม ขันไทยทุกโต้นี่โอ้ แบตคือสิบ่พอครับผม เอารุ่นไปนำกันยาวๆครับ ยังอีกใกล้เติบอยู่ครับ ปลดกันครับผม ทำงานอีกแล้วครับผมนี่ มาแล้ว ทำงานแล้วครับ เดี๋ยวขอปลดครับเบิ้งเฮาสิมาเบิ้งโซนนี่ว่าเฮาสิถือเก็บโต้ครับผม นี่ หนึ่งสินับหนึ่งก่อนครับ มันมีอยู่5-6หลังอยู่นี่สินับนี่ตัวแรกครับผม ขอปลดครับเดี๋ยวย่ำไปนำกันครับสองครับผม ถือบ่ ถือจ้อย ไปเติมเยอะครับ เบื้องหลังที่3ต่อไป แล้วก็ลบมาเติมเยอะครับ รุ่นหลังที่3มึงถือว่า หลังที่3ก็บ่ถือบ่หลอนอีกอ้าวไป หลังที่4ลูกป้าบ่สู้อ้าวที่4ถือครับผม หลังที่5ล่ะ อยู่นี่ไปไหน ถือบนคือดึงเข้าไปผุด ย่างคักแท้ <coughs> อยู่บ่ โอ้บ่อยู่ครับผม บ่อยู่หลังนี่บ่อยู่ หลังนี้บ่อยู่ครับ เอาละหาหลังได้2ตัวครับ เดี๋ยวลุ้นไปกันนำกันครับขอปลดป้าก่อนครับผม และหลังที่6ทำงานแล้วครับป้าอย่างน้องคือดึงคอยเลยโอ้ปลาหมอครับหมอใหญ่ด้วย หลังที่6ดูหลังที่5ก่อน ถูกไหมครับไม่ถูกอีก หลุดโอ้ยหลุดครับ อย่าเบ็ดไปนำกันครับผมเรื่อยๆไปเรื่อยๆหลังนี้ถือว่า ทำงานบ่โอ้นั่น นี่หลังที่7ที่8ใต้ขอรอครับ หลังนี้ดิ บ่ถึก โอเคร้อนเอาละขอปลดก่อนครับผมโอ้ปลาดุกใต้คอรอพี่น้องเอ้ย ใต้ซ้ำครับผม เอากินเลิก ติดตามครับ ลุ่นไปน้ำกันเรื่อยๆครับยังอีกหลายเติบอยู่ ขอปลดก่อนครับครับผมเรียบร้อยแล้ว ย่ามเติมเหยื่อเรียบร้อยรอบนี้ เดี๋ยวมาพอกันอื่นเศร้าครับผม ว่ามาลุ่นน้ำกันอื่นเศร้าว่าสิได้บ่ได้ครับผม นี่ สำหรับคืนนี้ก็ได้ซ้ำนี้ละโอ้ยบ่ได้ทอ โอ้เบากุ้งก็ได้คักคือกันครับ จัง โอ้ โหโหโหใครเนี่ยอยู่ตัวเป็นหมาอยู่ตัวโอ้ยเป็นคนแหมเลี้ยงลูกเนี่ยอยู่ตัว จัง จะโตมงามตัวทั้งนี้ โอ้ป้ามันขึ้นมากินรอบสองเนาะ เอาละ
อันบ่ร้อนโอ้
มันมันอยู่ครับพอได้กินได้อยากอยู่ดีก็นอนอยู่เฮือนอยู่ ติดตามมื้ออื่นเช้าพุ่นเด้อพี่น้องเอ้ย ว่าเฮาสิหมานอีกบ่ พอได้กินอยู่ครับค่ำคืนนี้ก็ได้ เอาละครับผม แกงแล้ว เดี๋ยวติดตามมึงยามมาเช้าครับผม ย่ำเบ็ดยามมาเช้าน้ำกันครับ ว่าสิหมานบ่หมานมื้อคืนก็ได้แน่ เช้านี้สิถือบ่ถือครับผม ย่ำเบ็ดไปน้ำกันครับ หมานแน่อยู่ครับ นี่ มีแต่ใส่นี่ครับผมใส่หน่อยก็มีอยู่พี่น้องนี่ ใส่งามๆครับเช้านี้ กำลังได้ครับนี่ บ่ใครได้ทายครับ ได้แน่อยู่ครับผม เดี๋ยวย่ามเบ็ดไปนำกันเรื่อยๆครับผม ยังได้แล้วหรอก ยังอีกหลายเติบอยู่ มันหนังบ่ใคร จวดปันไหน ห่างๆ โซนนี่ป้าห่างๆครับ บ่คือ ฟังที่ใส่ที่คลิปที่แล้วมา ใส่กระบาอีสานนั่นตัวนั้นสุดยอดครับ พอได้ แน่อยู่มือ ว่านมือก้อนนี่ก็ได้ เอา อย่าเบ็ดไปเรื่อยๆเบิ่งกันยาวๆครับผม ทำงานอีกแล้วครับ ใส่ได้นี่โอ้ สวยๆครับงามๆงามๆครับงามๆรุ่นนี้ ปลาคอครับ งามๆตากแดดครับผม ไป ปลดก่อนครับมาเป็นคูเลยนี่กระถือครับผมนี่กระถือครับ ปลาช่อนสวยๆครับผม ปลาคอปลาคอ ปลาคอไหม มีแต่รุ่นนี้ครับงามๆนี่ นี่หลังนี่กระถือครับ อยู่บ่ลูกอยู่บ่ อยู่บ่ลูกนั่นรุ่นเดียวกันครับนี่ ลูกแม่เดียวพี่น้องเอ้ย ลูกแม่เดียวก็เอาแม่เดียวนี่ล่ะ ว่าแต่มันถึก หมาแน่อยู่ครับเช้านี้ก็ได้ ใครก็นอนอยู่เฮือนอยู่ครับ นอนอยู่เฮือนบ่ได้กินเลยพี่น้องเมียได้ต่างหาก มาโซนนี่ใครแน่มีป้าโตงามๆอยู่ครับ ฟ้าแหล่ๆมาอีกแล้วตกอีกแล้วฝนเลย ตกพอได้มีเขามีน้ำงามๆครับผม แต่ว่าบ่ถ่วมคือเพิ่นดอกทางอื่นดอกทกก็ได้ ทางพี่มันสูง
ส่วนสถานสาวภาสภากาชาดไทยก็เปิดลงทะเบียนรับวัคซีนโมเดอร์นาฟรี